เพลงเพราะจัง
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม แฟนคลับทุกคนมากๆนะครับผมที่ได้ เดินทางมาก็ไกลนะครับผมเพราะปกติเราจะอยู่ที่ช่องแล้วแต่ว่าพอดีชั้นนั้นติดติดภารกิจนิดนึงนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะไปที่นั่นได้นะต้องขออภัยด้วยนะครับ รู้สึกมีความสุขมากๆนะฮะ
ค่ะวันนี้มีความสุขมากๆสนุกมากๆแก้มใช่ค่ะ
มีความสุข กามค้างใช่ไหม ยิ้มตลอดเลยมีความสุขกันไหมครับ มีความสุขนะเมื่อกี้ตอบถามนักข่าวบอกว่าเวลามีงานแบบนี้เราค่อนข้างดีใจครับเพราะว่า มันไม่เหมือนกับว่าเราจะได้เจอกันแต่สมมติว่าตามงานอีเวนต์ตามอะไรเงี้ยก็เจอกันแป๊บเดียวใช่ไหมแต่อย่างนี้มันได้มาแบบคุยกันได้มามีเรื่องมีกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้น่ก็กลับไปก็ฝันดีทั้งนักแสดงทั้งแฟนคลับใช่ไหม
ใช
อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆอะไรเงี้ยแล้วปีหน้าก็ ครับขอบคุณมากนะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะฮะ ก็ถือว่ายังไงก็เผื่อเขาอื่นเขาบ้างนะ เออ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ หนูรู้สึกว่าสนุกมากค่ะแล้วก็อยากจะมีกิจกรรมแบบนี้อีกเยอะๆค่ะ ก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะมีใครง่วงไหมคะ โอเคดีมากค่ะ
ไปจ้องตาตาแข็งอยู่ อืม
ใช่ค่ะก็ เอ่ออันนี้ก็เราก็ จบ
ได้เวลา
สำหรับงานวันนี้นะคะก็
อืม
ขอบคุณทุกคนอีกครั้งมากๆนะคะแล้วก็สำหรับ
ครับ
คืนนี้นะคะขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็อย่างที่พี่ณเดชน์บอกค่ะขอให้ฝันหวานค่ะ
อืม ครับผม อืม
วู้ ขอบคุณค่ะ
อ๋อมีแฟนคลับผู้ใหญ่ฝากมาให้นะครับผมได้ครับขอบคุณมาก
ว้าว มากขอบคุณค่ะ
เอ่อ คงคงคงไม่ต้องยืนให้ถ่ายรูปเนาะเพราะคงให้หลายรูปกันแล้วนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวไงไปเจอกันข้างนอกนะครับผมไปเจอกันข้างนอก
แท็กมาด้วยนะคะจะได้ดู แท็กรูปมาด้วยนะคะจะได้ดู
เฮ้ยนี่เรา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 ลงเองเลยฮะ ไปฮะไปกันแล้วไหมเสียไปกัน อะไร อ๋อเหรอ เขาบอกว่าเราลืมร้องเพลงเพลงหนึ่งไอ้เราก็ไม่รู้ก็พี่ขึ้นมาแล้วก็นึกว่า อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับผม
พี่ป๊อกเอาเนื้อเพลงมาให้หนูด้วย
อ๋อ ได้ได้อยู่นะงงไหม
I don't remember.
เดี๋ยวช่วยร้องทุกคนช่วยร้องนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในคิวเนี่ยเราลืมเราเราลืมกันจริงๆมีเพลงหนึ่งนะครับผมที่ เราไม่ได้ร้องนะครับผม
เรากำลังจะร้องค่ะ
ย่าถามว่าประโยคแรกคืออะไรพี่ยังจำประโยคแรกของเพลงนี้ไม่ได้ นะ
ทำไมไม่พูดดีๆทำไมต้องแกล้งเธอให้ช้ำหัวใจ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆทั้งที่ก็หลงรักเธอทั้งหัวใจ ไม่รู้เพราะอะไร อยากตบปากตัวเองพูดจาอะไรไป ทำให้เรื่องง่ายดายมันยากมันเย็นกว่าเดิม ทั้งที่ในใจมันร้องบอกว่ารัก แต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็นอะไร ทำไมพูดไม่ตรงกันเลย แล้วเราจะได้รักกันไหม
แค่คำว่ารักคำเดียว ทำไมตัวฉันต้องปากแข็งไม่เข้าใจ เก็บไว้เพื่ออะไร แต่ก็ตัวเอง ที่ทำเป็นเย็นชา ทำให้เรื่องง่ายดายมันยากมันเย็นกว่าเดิม ทั้งที่ในใจมันร้อง บอกว่ารัก แต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็นอะไร
ทำไมพูดไม่ตรงกันเลย แล้วเราจะได้รักกันไหม
พร้อมกัน
ที่ในใจมันร้อง บอกว่ารัก แต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ว่ากับใจ เป็นอะไร ทำไมพูดไม่ตรงกันเลย แล้วเราจะได้รักกันไหม จะมีไหมสักวันที่ฉันกล้าบอกคำคำนี้ ที่จริงฉันนั้นรัก รักเธอหมดใจ
ขอบคุณนะครับที่รักกันนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะรักทุกคนมากๆ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ร้องเพลงก็เพราะหน้าตาก็ดีทำอะไรก็ดูดีไปหมดตรงข้ามกับผมทุกอย่างครับ
ก็หวังว่าแฟนคลับช่องสามครับจะเต็มอิ่มกับความสุขเต็มอิ่มไหมครับ
ครับผม
รอบหน้ากิจกรรมของไทยทีวีสาม ดอท คอม จะเป็นยังไงติดตามให้ดีครับวันนี้ขอบคุณครับชาเดียมิวสิกน้องเฟรนช์ฟรายและน้องแคร์ที่มาร่วมแจกของที่ระลึกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณวงดนตรีวงละไม
ครับ และต้องขอขอบคุณน้ำดื่มคริสตัลนะครับและเครื่องดื่มเอฟที่สนับสนุนน้ำดื่มครับผม
ขอบคุณผู้จัดรายการผู้จัดละครผู้ประกาศข่าวนักแสดงที่ร่วมพิธีกรมอบรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆที่อยู่ในห้องส่งและแฟนๆที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามเราผ่านทางไทยทีวีสาม ดอท คอม นะครับรวมถึงผู้บริหารช่องสามที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานกับพวกเราด้วยครับผม
กิจกรรมครั้งหน้าของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีสาม ดอท คอม จะเป็นอะไรติดตามให้ดีสามารถเออเขาเรียกว่าหาข้อมูลข่าวสารได้นะครับที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยทีวีสาม ดอท คอมสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณน้องณเดชน์ญาญ่ามากครับผมขอบคุณครับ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 
ครับผมครับ เดินทางกลับบ้านดีๆครับผมทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยว่าไง